สวัสดีครับ กลุ่มประเทศอาเซียนได้กำหนดให้ทุกวันที่ 15 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันอาเซียน Dengue Day หรือวันไข้เลือดออกอาเซียนขึ้น เพื่อควบคุมโรคไข้เลือดออก วันนี้กระผมนายแข็งแรงจะพาไปพบกับกิจกรรมดีๆนี้ครับ สำหรับประเทศไทยได้จัดกิจกรรมเก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลายกับกิจกรรม 5 เก็บนั่นเองครับ โรคไข้เลือดออกมียุงลายเป็นพาหะจะมีอาการมีไข้สูงกระทันหันเกิน 38.5 องศาเซลเซียส ไข้สูงลอยอยู่ 2-7 วัน มีอาการปวดเมื่อยคล้ายเป็นไข้หวัดใหญ่ แต่ไม่มีน้ำมูกและไม่ไอ อาจมีจุดแดงใต้ผิวหนัง เบื่ออาหาร บางรายที่เป็นมากจะมีภาวะช็อกทำให้เลือดออกในอวัยวะภายใน และอาจเสียชีวิตได้ โรคไข้เลือดออกยังไม่มียารักษาโดยเฉพาะ ฉะนั้นการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย และการป้องกันไม่ให้ถูกยุงกัด จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันโรคไข้เลือดออกครับผม